จริงๆเรื่องว่าได้รางวัลหรือไม่ได้นี่ไม่สำคัญครับ จริงๆแล้วเป็นเรื่องของการที่ว่า ได้มา enjoy ได้มาทำในสิ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยก้าวข้ามในสิ่งที่เราคิดว่าทำไม่ได้กันเนี่ยนะครับ ก็โปรแกรมตัวเมืองไทยไทรแอทลอนวันนี้คือที่แหลมเสด็จนะครับที่จันทบุรีเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นช็อตสุดท้ายของในปีนี้นะครับ เมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยมีตัวทำร่วมกันนะครับ ก็คือเมืองไทยไทรแอทลอนเนี่ยมีที่ 300 ยอดนะครับ มีที่ห้วยไม้เต็งนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับ วันนี้อยู่ที่แหลมเสด็จที่ตัว จันทบุรีนะครับ จริงๆแล้วอยากจะเชิญชวนนะครับ แต่ว่าเราต้องดูความพร้อมตัวเราด้วยนะครับ แล้วก็ประเด็นนี้นะครับ จริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องชนะหรือจะต้องยังไงนะครับ สิ่งที่ทำก็คือว่าลองในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน บางคนอาจจะฟังแล้วดูน่ากลัวมากเนี่ยนะครับ ก็มาทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็น relay ก็ได้นะครับ ก็คือว่าลอง relay ก็ได้หรือเป็นดูโอก็ได้ แล้วแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะไปเป็นเรื่องของ tri จริงๆเนี่ยเป็น sprint ก่อนก็ได้นะครับ ก็คือไม่ยากเลยนะฮะ756นะฮะว่ายน้ำนะครับ ใครว่ายน้ำไม่เป็นไปฝึกนะครับ คนที่บอกว่าวิ่งเนี่ยนะครับ แล้วจะชอบว่ายน้ำมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเย็นสบายที่สุดเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปปั่นแค่ 21 โลเนี่ยนะครับ วิ่ง 5 โลนะครับ หรือว่าอยากจะไปเป็นเรื่องของ standard เนี่ยนะครับ ก็ไปได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ อันนั้นก็เป็นอีก step หนึ่งนะครับ อยากจะเชิญชวนจริงครับ 1.5 เอยก็ดีเนี่ยนะครับ 40 กิโลก็ดีเนี่ยนะครับ แล้วก็วิ่ง 10 โลนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย อย่างที่ผมย้ำนะครับว่ามันไม่ได้สำคัญว่าจะต้องได้เวลาเท่าไหร่นะเป็นเรื่องของการที่ว่าเอาชนะตัวเราแล้วก็จริงๆแล้วเอามาเรียนรู้กับการใช้ชีวิตตัวเองได้นะครับ ในสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยแตะมาก่อน แล้วเราอยากจะลองก้าวข้ามดู ออกจาก comfort zone ดูนะครับ แต่สำคัญครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง train ตัวเรา เราต้องรู้ตัวเราด้วย อย่า over exercise เกินไปนะครับ ก็นะครับเชิญชวนนะครับ ปีหน้าเมืองไทยประกันชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ เมืองไทยไทรแอทลอนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีtiming ออกมานะครับ ก็เชิญชวนทุกคนครับ ขอบคุณมากนะครับ